สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ท่านผู้ชมรายการยาตีมทีวีทุกท่านครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงรายการยาตีมคัดสรรยาตีมทีวีจะคัดสรรสิ่งดีๆ มอบให้กับท่านผู้ชมรายการ เพื่อที่จะได้ร่วมสนับสนุนธุรกิจมุสลิมกัน ให้เขาได้เจริญก้าวหน้า แล้วเขาก็จะกลับมาดูแลสังคมกันต่อไปนะครับ วันนี้ผมมาที่ปากบาราจังหวัดสตูลนะครับ เป็นด้านหน้านู้นนะฮะเป็นชายทะเล เกาะตะรูเตา เกาะลังกาวีถัดไปนู้นนะครับเอ่อสวยงามทีเดียวทะเลที่กว้างไกลตรงนี้ แต่ด้านขวามือผมเนี่ยเป็นร้านอาหารมุสลิมเรา อาหารฮาลาลนาวาซีฟู้ดฮาลาลนะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ชาวมาเลเซียหลายคนนั้นประทับใจในรสชาติแล้วก็บรรยากาศที่นี่นะครับเอ่อน่าภาคภูมิใจกับพี่น้องชาวปากบาราครับ ร้านอาหารนาวาซีฟู้ดแห่งนี้ เจ้าของร้านฮจีซิโรนเนี่ยได้ดูแลร่วมมือกับมูลที่ศรัทธาชนของเราดูแลเด็กกำพร้าในจังหวัดสตูลแห่งนี้ โดยที่ปากบาราละงูนะครับหลาย ๆ พื้นที่เขาได้ดูแลกันเอ่อวันนี้จริงๆแล้วผมมาภารกิจเรื่องกุรบานเพื่อเด็กกำพร้ามาทางภาคใต้เกือบทั้งหมด สตูลก็เป็นเป้าหมายหนึ่งที่ได้มีโอกาสมาดูแลเด็กกำพร้า เพราะฉะนั้นเนื้อที่เราจัดสรรมาทั้งบ้านเด็กกำพร้าเอมิเรตทั้งเอ่อที่ปากบาราแห่งนี้ก็ได้กระจายไปสู่ครอบครัวกำพร้าที่ขาดแคลน หวังในความโปรดปรานความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับผู้ที่เอ่อสนใจเอาใจใส่ดูแลเด็กกำพร้า ร่วมกันสงเคราะห์เด็กกำพร้า ขอให้เขาได้รับความดีได้ใกล้ชิดกับรอซูลุลลอฮ์ในสวงสวรรค์ วันนี้ไปชมอาหารกัน วันนี้มีกุ๊กฝีมือดีนะครับ เจ้าของร้านอ่าแล้วก็สนุกสนานกันทีเดียวที่ร้านนาวาซีฟู้ดนี่มีชาวมาเลเซียนะฮะพี่น้องของเราพูดไทยก็ชัดเจนนะฮะมาร่วมรับประทานอาหารเป็นกลุ่มทีเดียวนะครับ ไปชมบรรยากาศกัน แล้วก็ไปดูซิว่าเขามีอาหารอะไรเด็ด ๆ กันบ้าง ไปติดตามรับชมครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่คุยกันเรื่องนาวาซีฟู้ดที่ย้ายเข้ามาวันนี้นี่ทีมงานนาวาซีฟู้ดเลยตั้งแต่หัวหน้าทีมใหญ่บังซีโรนเอ็มดูนะฮะนี่เป็นผู้บัญชาการสูงสุด ใช่ไหมอันนี้รองผู้บัญชาการ
ครับ
อันนี้เชฟใหญ่นี่บางอับดุลเอ่อเอ่ออ่าที่ปรึกษาใหญ่ วันนี้ทีมงานเรานะคุณ
ครับ
มนตรีสมานนวนิชนี่กรรมการสหกรณ์อิสลามศรัทธาชนอิบนุอัลฟของเราก็มาด้วยนะครับ ทีมงานของศรัทธาชน วันนี้ครั้งนี้เนี่ยเรามาเนี่ยเนื่องจากเราเอากุรบานมา มาแจกเนื้อตั้งแต่นู่นเลยครับ ชุมพรนครสุราษฎร์ไล่มาจนกระทั่งเอ่อหาดใหญ่นี่สตูลบ้านเอมิเรตก็เอาไปแล้ว ที่ทีมปากบาราละงูนี่ ก็นี่ฮะมารับไปดูเหมือนแจกหมดหรือยัง แจกยัง
ก็
ใกล้หมดแล้วเหลืออยู่ไม่กี่ถุง
หมดเลยลูกหมดจะลูก
เหลือไม่หยุดนะ นี่แจกกันสามวันแล้วนะ
สามวัน
สามวันนะ ก็คนหนุ่มทั้งนั้น <laughs> หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยเออวันนี้เนี่ยจึงเป็นเหตุให้เรามาเยี่ยมร้านนาวาซีฟู้ดนึกถึงอดีตที่พาทัวร์มาทานอาหารกันนะ
ใช่ครับ โอ้โห
เป็นไงคุณตียังติดใจรสชาติอยู่เลยนะ
ติดใจครับผมมาหลายครั้งทีเดียวนะฮะโอ้โห
เออ
ตั้งแต่สมัยแรก ๆ เลยนะ
อืมครับ
มามาบ่อยมาก แล้วก็รวมทั้งพาทีมสมาคมเพื่อการศึกษาอิสลามมาด้วย
อืม
อยู่ตั้งสามสี่ครั้ง
อืม
นะครับ บรรยากาศของนาวาซีฟู้ดนะนะแต่ที่ผมชอบนะ
ครับ อ่า
ในที่ผมนั่งดูบรรยากาศท้องทะเล เพราะเดิมเนี่ยนาวาซีฟู้ดเนี่ยเขาเรียกว่าข้างหน้าแต่ทะเลอยู่ด้านหลัง
อืม ครับ
แต่คราวนี้ทะเลอยู่ด้านหน้าเลย
ครับ
พี่น้องมานั่งทานอาหารจะเห็นทั้งเกาะแก่งหลายเกาะทีเดียวเกาะดัง ๆ คือมีมี
ที่เขาคุยนะ
มีใช่
ร้านอาหารอื่นเนี่ย ไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่มีนั่งหน้าร้านแล้วเห็นเกาะ
เกาะ
เอ่อลังกาวีเกาะตะรุเตา
เออเกาะลังกาวีนะ นั่นแหละ
เนี่ยฮะ
ใหญ่
เอ่อเกาะอาดังเนี่ย
เกาะใหญ่เกาะอดังเนี่ย
นะบ้านพี่มีไหม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีฮะที่บ้าน
แต่ถ้าเผื่อถ้าเผื่อท้องฟ้าใสนะ
ครับเห็นชัดเลย
จะเห็นทั้งเกาะลีเป้เลย
เออ
น่านะพี่น้อง
เนี่ย เอากลับมาหาข้อมูลกันหน่อย นาวาซีฟู้ดเนี่ยเหตุใดจึงย้ายเข้ามาด้านใน ซึ่งจริงๆแล้วมีข้อดีหลายอย่างที่ย้ายเข้ามา แต่ว่าเหตุที่ต้องย้ายเพราะอะไรฮะ
เหตุที่ต้องย้ายอัสลาไม่โก
เชิญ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 ครับ
เหตุที่ต้องย้ายคือจากออก
เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำตัวก่อน แนะนำตัวก่อนอ่า
อ่า
นี่มันพูดไม่คล่องแล้วนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชัดแล้วนะ
แนะนำตัวเลยฮะ
นี่หัวหน้าทีมนะฮะฮายี คดีอะไรนะ
ที่โรด
ซีโรน
ซีโรนเอ็มดู
ซีโร
ครับ
นะซีโรนเอ็มดูนี่
ครับ
บิดาแห่งอาหารทะเลเขาบอกงั้นนะเป็นยังไงบ้างถึงย้าย
คือเจ้าของคือถ้าทางโน้นน่ะเราเช่าที่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อครับ
เราถึงเวลาก็หมดสัญญาเขาก็
อ๋อหมดสัญญา
เออก็เอากลับไป
อืม
เขาไปขาย
อ๋อเขาขายด้วยนะ
แล้วก็ ตอนนั้นก็เดินจะเป็นสบายนะว่าจะ
อ่า ไม่รู้จะไปตรงไหนนะ
ไม่รู้จะไปตรงไหน
เออ
พอดีเดินไปจุดนี้
อัลฮัมดุลิลละดูสิ
อ่า วันนี้ที่
นี่ที่ใครที่ใคร
ที่ของหลาน
ที่ของหลาน
ชาวล้อฮะ
อ่า
เลยยึดเลย
คือหลาน
ฮะ
บอกว่าหลานให้มาอยู่นี่เลย
อ๋อมานี่เลยนะอัลฮัมดุลิลละดีกว่าเดิมไหมเออลองลองพูดที่
บรรยากาศ
เออ
แวดล้อมบรรยากาศอะไรต่าง ๆ ตรงเนี้ย
บรรยากาศนะ
อืม
ลูกค้าก่อนนะลูกค้าก่อน
ครับ
ลูกค้ารู้สึกว่าจะตามมาทางนี้เยอะเลย
อ่า
โดยเฉพาะมาเลเซียนะ
ครับครับอ่า
อืมดีกว่าเยอะ แล้วก็บรรยากาศได้รู้ว่าจะโปร่งว่าจะฝั่งทางโน้น
ก็คือ อ่า
อ่าใช่ครับ
เออ
โปร่งกว่า
มันตรงกว่า
เอ่อลูกค้าที่นี่เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นต่างชาติคนไทยอะไรกลุ่มใหญ่นี่มาจากไหนกัน
ลูกค้าที่นี่ส่วนใหญ่ค่ะ จะเป็นมาเลเซียทางร้านเราจะติดลูกค้ามาเลเซียซะเยอะ แล้วก็คนไทยนี่มีมากับปิบกับปอยค่ะแต่ว่าเหมือนถ้าเราเหมือนเราย้ายมาเนี่ยช่วงประมาณรอมฎอนปีที่แล้ว
ครับ อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็ลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำอ่ะเขาก็ตามมาส่วนลูกค้าสัญจรทั่วไปค่ะ
อืม
บางคนคือเข้ามาโซนเนี้ยค่ะ มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
เมื่อก่อนนะคะมันมันยังไม่มีร้านอาหารนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่มันจะเป็นรีสอร์ทมาฝั่งนี้ก็จะเป็นตรงนั้นจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็คือ
อ่าครับ
เอ่อปราสาทเออไม่ใช่ ตรงนั้นเขาเรียกอะไร
มีสะพานข้ามกาล
เรียกยา
อ่าสะพานข้ามกาลเวลา
เวลา
อ๋อ
ครับ
แล้วก็พอเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งใช่ไหมคะพอเขาผ่านมาอ่ะมีร้านอาหารเขาบางคนที่ไม่เคยไม่เคยเจอไม่เคยเห็นก็ก็แวะอ่ะ
อืม อืม อืม
ก็ลูกค้ามันส่วนใหญ่
จุดเด่นที่เราเหนือกว่าคนอื่นเขาร้านอื่นเขาเนี่ย
ติดอาหาร
อยู่ตรงไหนนาวาซีฟู้ดเนี่ย
นอกจากบรรยากาศที่ว่าดีแล้วค่ะรสชาติอาหารก็คือเราไม่แพ้ใครค่ะ
ครับ น่านต้องอย่างงั้น <laughs> ไม่ยอมแพ้ใครนะ
เรา
เมนูเมนูอย่างอย่างแขกมาเลเซียมาบ่อยเนี่ยเขาสั่งอะไรที่เป็น signature ที่ที่แบบ
ตรงคนนี้ตรงคนนี้
อ้าวคนนี้เลย นี่เชฟใหญ่ เชิญฮะ เป็นเป็นยังไง
ก็จะเป็นปลาสามรสค่ะ แล้วก็ปลาเอ่อ
อืม
ปลา
ปลานึ่งมัน
ปลาทอดน้ำปลาปลานึ่งมะนาวค่ะ
อ๋ออ๋อ
มันจะเป็นประเภทปลา
ถ้าจะเป็นปูก็จะเป็นปูนิ่มผัดผงกะหรี่
เออครับ
แล้วก็ถ้าจะเป็นประมาณแบบทอดก็คือ ส้มตำทะเลทอดค่ะ
อืม นี่ทำกับมือเลยไหม
นี่ กับมือเลยค่ะ <laughs> แล้วก็แล้วก็ส้มตำทะเลทอดนะคะ มาเลย
เดี๋ยวเย็นนี้อะ
จะมีทุกโต๊ะเลยค่ะ
ครับ
มาเลยจะติดทุก
มา ต้มส้มตำทอดใช่ไหม
คือพอมาถึงแล้วก็จะต้องต้องเอาตำ
โอ้
บางคนถึงถึงขั้นที่ว่าวันนี้จะเดินทางกลับอะค่ะ
ทอดก่อนเลยค่ะ
ครับ
ต้องต้องมาสั่งกลับบ้านก่อน
ต้องเออใช่ต้องมาสั่งกลับบ้าน
โอ้
กล่องสองกล่อง
อืม
ต้องมีต้องมีทุกโต๊ะค่ะโต๊ะไหนไม่มีก็ถือว่า
โอ้โห แม้น้ำลายไหลไปแล้วไอเราก็เดินทางมาไกลด้วย เหนื่อยก็เหนื่อยกุรบานก็เพิ่งจะแจกหมดนะนอนก็ยังพักกันยังไม่เต็มที่นะแต่วันนี้เนี่ยเอาเชิญมะมั่งมะบ้าง
ไม่ตอนนี้มา ตอนนี้มากินปลากิน
นี่ผบทบ
ปลา
นะคุมเอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหม
เอาอยู่เอาอยู่
เอาอยู่
เอาอยู่
อ่า อันนี้ต้นเรื่องเนี่ยคนนี้ใช่ไหมที่ดูแลเรื่องอาหารเรื่องอะไร
ใช่ ใช่ใช่ใช่ต้นเรื่อง
มะใช่ไหมมะเรานะเออมีกุ้งกุ้งซอสมะขามอะไร
กุ้งทอด
ใช่
มีไหม
มะขามมี
มีมีมี
มี
เอ่อกุ้งทอดมะขามปลาล่องเก่ง
แล้วก็ อืม
ยำแมงดา
อ่าอ่าได้ได้ได้วิชามาจากไหนเรื่องการครัวเรื่องอาหารทะเลอะไรต่างๆ
วิชานี้ก็ได้
คือคือ คือคนนี้พี่สาวก็เคยเป็นเป็นกุ๊กใหญ่นะ
พี่สาวเขา เป็นกุ๊กใหญ่
คุกใหญ่อืม
อ่ากุ๊กใหญ่แล้วก็ใช่
ครับตัวอ้วนหรือว่ายังไง
ตัวอ้วน
ตัวอ้วนตัวอ้วน
ใช่ด้วย
อ้วนมากเห็นแล้วเห็นแล้วใช่ไหม
เออ
เห็นแล้วใช่ไหม
เออไม่เคยเห็น แต่ว่าผมก็เดา
อ้วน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 
อ้วน
เนื้อว่ากุ๊กโรงแรมใหญ่อะไร
ใช่ใช่
นะอ๋อ
เขาไปทั่วทาง
เหรอ
มาเลเขาก็ไปไปเป็น
อ๋อ มามืออาชีพว่างั้นเถอะมืออาชีพ
มืออาชีพมืออาชีพ
แล้วก็ถ่ายทอดวิชา
อืม แล้วก็ส่งต่อให้น้อง
ใช่ใช่
จ้ะ
แต่น้องไม่ใหญ่นะ น้อง
น้องไม่ใหญ่
น้องผอมน้องผอม
แล้วก็ส่งต่อให้คนนี้
แล้วรู้สึกยังไงในฐานะที่เป็นผู้บุกเบิกเรื่องอาหารทะเลในเอ่อนาวาซีฟู้ดเนี่ยเห็นการเจริญเติบโตของลูกหลานร้านเราในงานบริหารตอนนี้เอ่อเขาขาดเอ่อเอ่อผู้สื่อสารเอ่ออะไรนะการถ่ายทอดเรื่องภาษา
ใช่
เอาก็มีไกด์มีมี
อะไร
เรามีพร้อมเรา
ตั้งทีมมามาทำงาน
ตั้งทีมมา
มีพร้อมแล้ว
นะ
มี
แล้วก็เอ่อเติมเต็มเรื่องที่ขาดอะไรตอนนี้ตอนนี้มีอะไรยังยังต้องเสริมอีกไหม
ตอนนี้
ตอนนี้ก็
นะ ไม่มีอะไรมากแล้วนอกจากเงิน
เงินเงินเลย
นะคือผู้ชมฮะเราเห็นบรรยากาศแล้วเนี่ยน่าสนใจมากที่นี่เอ่อยังรักษาคอนเซปต์เดิมเป็นธรรมชาติ บรรยากาศดีเอ่อมาเนี่ยสะดวกสบายขับรถเข้ามาจากเอ่อปากซอยเขาเรียกซอยอะไรนะเนี่ย
ถอยหน้า
ซอยซอยลากูน่า
ลากูน่านะมีมัสยิดอยู่ด้านหน้าเข้ามาซ้ายมือเป็นมัสยิดเลย ขวามือเนี่ย เลยมาเรื่องหนึ่งจะเห็นทะเลเลย โอ้โหบรรยากาศมันเหมือนกับหลุดออกจากเอ่อตึกรามเอ่อไอ้ที่มันแข็งๆเนี่ยมันจะเห็นเอ่อความปลอดโปร่งสะดวกสบาย แต่เดี๋ยวเนี่ยให้บางมุตลิบมุตลิบพูดหน่อยสิที่นี่เนี่ยมาทานบ่อย วันนี้ไปแจกเนื้อกุรบานด้วย
เออ
เสร็จแล้วเหนื่อยมากวันนี้จะมากินอะไร
วันนี้ผมใช่ไหมที่ชอบอะนะ
เมนูที่นี่ชอบเนี่ย อืม
คือข้าวผัดปูนี่เป็นเมนูที่ผมชอบนะ
เหรอ
ข้าวผัดปู
อ๋อครับ
ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูนะ
ทำไมทำไมถึงชอบเมนูนี้อ่า
ที่ชอบหนึ่งรสชาติ
อ่าครับ
รสชาติกลมกล่อม
ข้าวเด้งเลยไหมที่นี่
ข้าวเด้ง
โอ
ฮะ
้
ข้าว
อ่าข้าว
เยี่ยม
เด้งกลมกล่อม
เด้งเนี่ย เนี่ยเยี่ยมเนี่ย
เนี่ยเนี่ยคือผมชอบนะ
อ่าครับ
แต่ท่านอื่นไม่ทราบว่าจะชอบเหมือนกับผมหรือเปล่า
เอาคุณมนตรีชอบอะไรคุณมนตรีเนี่ย
พวกผมมันหลายอย่าง
ผู้หญิงหรืออะไรที่ชอบ
ไอ้ไอ้นั่นมันเรื่องมันเรื่องปกติเรื่องปกติครับนะฮะถ้าใครไม่ชอบผู้ชายก็ยุ่งเลยยุ่งเลยครับพี่
มันเรื่องปกติ ขาดอีกหนึ่งจะเต็มเขาเนี่ย
คือ อืม
อ้าวชอบอะไรกันแน่ <laughs> หน้าแดง
คือ ผมมาหลายครั้ง
ครับ
นั้นว่าเวลากินเนี่ยจะหลากหลาย โดยเฉพาะว่าปลาปลาเนี่ยนะเมนูปลาเนี่ย
ครับครับ
ผมจะชอบชอบมากๆเลย
อืม
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาสามรส
ครับ
นะฮะปลาเอ่อทอดทอดน้ำปลา
อืม
นะครับ หรือแม้แต่ปูไอ้ที่ผัดผงกะหรี่
อืม
นะฮะ
ปูนิ่ม
คือชอบนะฮะคือทั้งทั้งมันสดด้วยนะ
ครับ
และที่ผ่านมารับประทานเองเลย ทั้งสดนะฮะแล้วก็รสชาติด้วยนะฮะแล้ววันนี้นะ ผมยิ่งชอบใหญ่เลยเพราะว่าบรรยากาศ
อือหือ
โอ้โหนะฮะมันมันหาซื้อยาก
วันนี้อากาศดี
นี่นี่เป็นครั้งแรกที่มาซีนาวาซีฟู้ดร้านใหม่
มากเลย
วันนี้เนี่ยต้องจัดเต็ม
ครับ
มีอะไรเนี่ยปลาล่องแก่งปลาทอดน้ำปลาปลาราดพริกปลาสามรสปลาทอดกระเทียมปลานึ่งมะนาวปลายำสมุนไพรนะปลาทอดยำสมุนปลาเปรี้ยวหวานก็มีนะครับ
โอ
ป้ลาทอดขมิ้นโอ้โหเออผมจะกลับบ้านได้มาถ้ากินหมด
นั่นสิ
กินไม่หมด
ก็กินได้หมดก็กลับ
เอ่อ เอาเราเอ่อเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของอาหารกันว่านี่เชฟเชฟอยู่ข้างหลังนั่นเนี่ย
ครับ
ดูหน้าตาเด็กนะ แต่ไม่รู้ว่าอาหารรสชาติจะเป็นยังไงนี่ปรามาสไว้ก่อนนะยังยังไม่รู้ยังไม่เชื่อ บอกว่าอร่อยนี่ยังไม่เชื่อก่อน
บนนั้นทำอยู่แล้วมันเข้าไปแล้ว
จนกว่าจะได้ชิม
เออ
ฝีมือเขานะจนกว่านี่คนเดิมทำไหม
คนเดิมค่ะ
คน
โอ้คนเดิมเลย
เอ้าอยู่ทำไมนานนะกัน
เขาไม่ยอมไล่ออก
เอาเดี๋ยวเรากลับมาชิมอาหารกันสักครู่ครับ ท่านผู้ชมครับอาหารมาแล้ว เดี๋ยวจะให้ทางเจ้าของร้านนะกะได้
อืม
เอ่อแนะนำหน่อยว่ามีอะไรบ้างเมนูที่แหมผมหิวเลยดูแล้วเนี่ย อยากจะเดินทางมาไกลด้วย มีอะไรฮะนี่ลองแนะนำสิฮะ
อันนี้ปลาต้องเก่ง
ปลาล่องแก่งนะครับ
ปลาต้องเก่ง มีตะไคร้ มีน้ำขาม
เราเราทอดก่อนไหม
ราด ทอดกรอบ
อันนี้ใช้ปลาอะไรฮะ
ปลากระพง
ปลากระพงด้วยโอ้โห
กระพงสดๆเลย
อืมทอดก่อนนี่
น่าจะอร่อยนะ
นี่ก็ยำแมงดายำไข่แมงดา
นี่ แมงดานะ
จ้ะ
มีไข่ด้วยไหม
มีมีนี่ไข่แมงดา
โอ้โห
ใส่มะม่วงใส่พริก
นี่ฮะไข่แมงดานะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น
อันนี้ตำทอดส้มตำทอด
ส้มตำทอดนะมีปลาหมึกมีกุ้งพร้อมเลยเนี่ยฮะน้ำราดนะ
ค่ะส้มตำ ตำทอดทะเล
เอ่อ
แล้วก็แกงส้มเอ่อดอกแค
ดอกแคปลาอะไรฮะ
ดอกแค ปลูกเองปลากระพง
ปลากระพงนะ ส้มดอกแคปลากระพงนู่นน่าจะเป็น
เนี่ยก็หมูนิ่มผัดผงกะหรี่
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่
อ๋อปูนิ่มผม
นี่ข้าวผัดปู
ข้าวผัด ข้าวผัดเด้งแล้วสิทีเนี้ย
นี่
นะ ใช่ไหม
ครับ
อ่ะวันนี้ทีมเอ่อนี่แนะนำสิฮะ ชื่ออะไรนะ
อ่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอ
ครับ
ก็ผมก็
เชื่อถือได้ถือได้แล้วฮะได้แล้ว
ครับ อ่าผมก็ชื่อที่เรียกเรียกกันตามบ้านๆนะครับ
ครับ
ก็อ่าบางสีม
น้องเสมนะน้องเสมนะ
บางสีมา แล้วก็ชื่อที่ทำใช้ทำงานทำธุรกิจกับเพื่อนๆ
ครับ
ก็เรียกกันบางวิชา
อ่าน้องวิชานะครับ
วิชา ถึงทีนี้ก็
ทำธุรกิจอะไรฮะตอนนี้
ตอนนี้ผมก็เอ่อทำงานเกี่ยวกับพวกจิวเวลรี่
อืม ครับ
อ่า มีพวกไข่มุก แล้วก็มีเพชร
อ่ะ ครับ
แล้วก็มีพลอยนิดๆ เพราะว่า
ไปตั้งอยู่กี่ห้างแล้วเนี่ย
จริง ๆแล้ว
มีห้างอะไรบ้างฮะ
อ่าตอนนี้สาขาที่สองก็อยู่ห้างพาราไดซ์พาร์ค
ชื่อร้านอะไร ชื่อร้าน
อ่าสตูลอันดามันพอ
สตูลอันดามันนี่เองนะ
อืมสตูลอันดามันพร
ครับเป็นไงดีไหมฮะ
ก
ธุรกิจเริ่มดีขึ้นไหม
็อ่าเพิ่งเปิดไปได้อีกสองเดือน
ครับ
ครับ
อ่าตอนนี้เสียงตอบรับก็เข้ามาเรื่อยๆ
อัลฮัมดุลิลละ
ดูแล
เข้ามา
มาทานอาหารที่นี่ประจำไหมเนี่ย นาวาซีฟู้ดเนี่ย
เอาเป็นลูกค้าที่นี่เลยครับ
โอ้มาชาอัลลอฮ์
อัลฮัมดุลิลละนะ
อันนี้เป็นลูกค้าที่นี่เลยแต่
ครับอืม
เอ่อถ้าไม่มากินก็จะเด็กๆก็จะสั่งไปให้
โอ
โอ
ทานที่บ้าน
้นะครับนะ
้
สั่งไปที่บ้าน
ขึ้นแสดงว่าประจำอยู่ที่กรุงเทพหรือไปไปมามาหรือไง
อ่าสิบห้าวัน
อ๋อครับ
สิบห้าวันอยู่กรุงเทพสิบห้าวันอยู่อยู่ทางสตูล
ครับ อ๋อยินดีฮะ เห็นว่ามีกิจกรรมร่วมเอ่อดูแลเด็กกำพร้ากันด้วยใช่ไหมฮะ
ครับครับก็ให้การสนับสนุนของทางร้านอ่า
ครับ
นาวาซิฟูด
นาวาซีฟู้ดอยู่
อืม ครับ
นาวาซีฟู้ดก็เป็นตัวขับเคลื่อนใน
อ่าฮะอ่า
อ่าในเรื่องของเด็กกำพร้าอยู่ตรงนี้
ครับ
ผมก็ช่วยผลักดัน
อัลฮัมดุลิลละ
ทำดูแลดูแล
ยินดียินดีที่ได้ร่วมงานนะกุรวันนี้รอบนี้เนี่ยเรานำกุรบานมาเอ่อตั้งแต่เอ่อ
โตเอาได้กัน
ชุมพรสุราษฎร์นครนะฮะเลยไปสงขลาแล้วก็สามจังหวัด แล้วก็มีสตูลที่ที่เราดูแลอยู่ก็ส่งมาทางนี้เหมือนกัน
เอาเด็กก็จบมาได้
อันนี้เป็นใครนี่เป็นใครนี่เป็นใคร
เดี๋ยวดู
อันนี้
ไปเอาจัดจัดเงิน
อ่าชื่อ
คุณ นมา นมาปะ
นะมอปะ
Kru Jo, Kru Jo.
ครูโยครูโย
Kru Jo Satun.
คือเป็นมาจากมาเลเซียเป็นตัวแทนฝ่าย
นี่อยู่ มาเลเซีย
มาเลเซียนะเป็นไงเขาช่วยช่วยงานอะไรเราด้วยเนี่ย
มาเลเซีย
ช่วยช่วยงานส่วนมากกับลูกกับพระ
เห็นว่า ลูกกำพร้าเด็กกำพร้านะ
กับพระใช่
อ่
เพราะว่า
คือช่วย
า
ลูกค้ามาที่ร้าน
เรื่องเงิน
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 ลูกค้า
support เรื่องเงินอยู่อ๋อให้ยาตีมเนี่ยนะ
ใช่เอ่อ แล้วก็นำ นี่ก็ทำทัวร์ด้วย
อนุยาตีมทำทัวร์ด้วย
ทำทัวร์แล้วก็ลูกค้าจะมาลงที่นี่
อ๋อ ครับ
ลูกทัวร์เขา
โอ้
ที่
เนี่ย sedap ไหมนี่
Ha, sedap.
นะ อ่า
อร่อย อร่อย
อ่าอร่อยอร่อย อร่อยมาเลยมามา
แล้วก็พูดว่าเออ พูดภาษาได้จ้ะ
มามาเชิญอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเอาล่ามมาที่ผมผม ผมล่ามแล้วเดี๋ยวจะแน่นเอาให้คนอื่นมาเอาเชิญเชิญมาโซะ
มานี่มาดิ
มาโซะ
มาดิ
นี่มากี่เฮ้ย
เข้ามาเข้า
เฮ้ย
เฮ้ย
มาเข้ามา
อ่าอ่า
เรื่องนี้ตรงนี้
ถามที่ นโมนโม
Saya Namual.
Nama Cikgu Jo Satun.
เช็ค
Cikgu, cikgu.
เจกูสตูล
เจกู
อ่าเจกู
เยอะแต่ดูเยอะ
Cikgu Jo,
สอ่ากูโย
แต่ดู
Cikgu Jo Satun.
สตูล
ไปกัน
อ่า
ดันโจบอก
ถามอ่าถามเขาว่ามาบ่อยไหมที่นี่มาบ่อย
กันกรองกันกรอง กันกรอง
มาที่สามระ
Saya tinggal sini 13 tahun.
อ่า
Bini orang sini.
อยู่ที่นี่สิบสามปีและคนที่นี่ได้เมียคนที่นี่
อ๋อได้ภรรยาคนที่นี่
ภรรยาที่นี่
อืมจะกลับไทยแลนด์
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยนิด มาทานอาหารที่นี่บ่อยไหมถามดิ
Ah, ah, makan sini อาหารอ่าที่นี่อร่อย
อ่า อร่อย โอ้ได้ลูกค้าดีเอ่อเขาช่วยงานเอ่อที่เราทำลูกกำพร้าเด็กกำพร้าอยู่
อร่อย
ได้ได้
เห็นว่าให้ให้กุรบานมาด้วย
ก็บาทหนึ่งตัว
ให้กระบาดมา
มาชาอัลลอฮ์
ก็มาชาอัลลอฮ์
แล้วก็วันก่อนก็เงินหมื่นหมื่นหมื่น
อัลฮัมดุลิลละช่วยกัน
อ่าทำมีแล้ว อยาก
ใช่
แล้วก็เอาข้าวสารเอาข้าวสาร
แหมดีใจดีใจดีใจ
โอ้ครับ
มาแจก
สารเอามาแจก
มีแล้วโอ้ดีใจกับเด็ก
เออข้าวสาร
ถ้าผมหิวเนี่ย
กำพร้า
ผมจะทำอะไรได้เนี่ยถ้าผมหิวเนี่ย
กินเลย
เย็น
กินเลย เชิญเชิญเชิญมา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 กันมากันมากันมากัน
เชิญครับเชิญครับบิสมิลลาห์
กัน
มากันมากันอ่าอ่ายุบมายุบมา
มามามา
โอ้โหอะไรอร่อยเนี่ย
นี่นะตรงนี้นะตรงเนี้ย
ผมเนี่ยมองอะไรอยู่ไหม
เอ่ออ่าปลาปลาอ่าโอ้โห
เรียกว่ามานั่งใส่
ปลาล่องแก่ง
ปลาล่องแกงนะ
ยำไข่แมงดา
ครับ
นั่ง
นานมากแล้วไม่ได้กิน
ทำนิลละนะมาชาอัลลอฮ์
มานั่งมานั่งแกบ้านด้วยตรงนี้ก็มา
อ่ามานั่งนั่งยุบมายุบมา มามามาใกล้ๆมาใกล้ๆกัน
มีปูกะรีเอา
อ่า โอ้โหท่านผู้ชมครับ นี่คือเอ่ออาหารร้านนาวาซีฟู้ดบรรยากาศดีมากในพี่น้องมาเลเนี่ยนะถึงแม้มาอยู่เมืองไทยภรรยาคนไทย แต่ว่าเมื่อสักครู่อีกท่านหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ลังกาวีนะก็มาทานที่นี่พาครอบครัวมาเป็นประจำเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอ่อทานตรงนี้เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์คนมาเลอีกคนหนึ่งอ่าจะคุยกับพี่น้องชาวลังกาวีนะนะโมอปอชื่ออะไรฮะ
ใช่ไหมไอ้
ท่านพูดเลยคุย
ยา กุบยากุบ
ยากุบบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
เย บ้านอยู่ลังกาวี
ลังกาวีทำไมพูดไทยชัดเลยอ่ะ
ฮะ
ฮะ
ธรรมดา
ธรรมดา ไปอยู่อยู่เกิดที่ลังกาวีเลย
พูดได้ คือลังกาวีเลย
แล้วก็ภรรยาคนที่นี่ไหม
คนเอ่อสตูล
อ้าวคนสตูลไหนคนไหนคนไหนภรรยากี่คน
เออ คนนี้
คนเดียวนะ
อ่าโอเค
มามาจากลังกาวีเอ่อเอ่อเดือนหนึ่งมากี่ครั้งที่เนี่ยมึง
อ่า ไม่มาเวลาก็แต่งงานนะนะ
อ๋อเวลาญาติแต่งงานแสดงว่ามีญาติเมืองไทยด้วย
อ่าแต่งงานนะ อ่ายังมีเยอะเยอะ
มี นะ
เยอะเลย
เยอะ
เอ่อเอ่อทำธุรกิจอะไรคุณจะพูด
มาทำมันนั้นแล้วทำรีสอร์ทอะไรแบบนั้น
อ่า
โอ
รีมีรีสอร์ทไหม้
รีสอร์ทด้วย
อ่ารถมีนะ
เออถ้าพวกผมไปเนี่ยให้พักไหม
ได้ได้ได้
คือแม่
นะ
เออ
ต้องบอกว่ามีรีสอร์ทมี
มีอะไรอีก
เอ่อห้องเย็นปลากระตัก
อ่า
อ่า
มีเห็นว่าทำห้องเย็นด้วย
มันทำมามีมีโรงงานมีมี
มีเรือด้วยไหมเรือประมง เรือประมงมีกี่ลำกี่ลำ
ทำมะม่วง มีสีลำ
สี่ล
สี่ลำ
สีลำ
โอ้ มาชาอัลลอฮ์เอ่อมาร้านนาวาซีฟู้ดเนี่ย อะไรที่ชอบแล้วก็แรงจูงใจที่มาที่เนี่ยอะไร
ไม่มาประจำอะไรแก
อ่า
มาประจำเลยมาทุก
อร่อยไหมอาหารอาหารก็เป็นไง
อาหาร
ไม่ได้วันนี้กินได้เรากินได้เรากินมาสนับสนุนแกนะไงครับ
อ๋อ อยากจะสนับสนุน
อ่าสนับสนุนมาทุกครั้งมานี่มากินตรงนี้ทุกครั้งเลย
โอ้ มันต้องมีอะไรดีสักอย่างละ
อ่ะอย่างนั้น
ฮะ
นี่บุรุษโลกชอบกินบุรุษ
อ่า
ำอร่อย
โลก
ลูกๆชอบ
อ่าบุรุษโลกชอบมากินนี่
เออทำไมคนมาเลพูดภาษาไทยชัดจัง
อืม จัดว่าคนไทย
อ่า
จัดจัดว่าคนไทย
เออเอาลองทานดูลองทานดูไหนภรรยาคนไหนภรรยา
ไม่ไม่ไม่ อ่านู่นเลยเราอยากไม่เรียกหมากไม่ได้เรียกไม่เป็นเขา
ฮะ ไม่ได้ ไม่ให้แรง
เขาคุยไม่เป็น
ก็นี่เป็นลูกค้าจากมาเลนี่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 เอ่อมาด้วยกันนะ
ไม่เราไม่มาด้วยกันเลยแต่ว่ามาพบทีนี้
ก็มีภรรยาคนไทยเหมือนกัน
อ่า
เมียคนไทยแต่ว่ามันมันเอ่อคนมาเลยรู้รู้จักหมากแก
อ่า เป็นไง อ่า อ่า
เจ๊กู
เวลาคนคนลำบากมีปัญหาทีนี้แกจัดการหมดเลย
โอ้จะช่วยเหลือ
โอ้มาชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละ
เออนี่เขาเรียกว่าเจเขาเชื่อว่าเจกุโย
อัลฮัมดุลิลละ
เจ๊กุโย
อ๋อในในในเฟซบุ๊กมันเขาเรียกว่าเจกุโยมัน
อ่า เจ๊กุโย
เจกูโยนะอ๋อ
อ่าเขาบอกอ่าเจกูเจกูนั่นคือว่าครูนะ
เจ๊กูอ่า
อ๋อ
มันเป็นครู
เจ๊กูเป็นครูอ่า
เป็นครู
เออเป็นครูเจกูแกเขามีโรงเรียนสอนเด็กเล็กนี่
อ่า แต่ช่วยเหลือ
อ๋อเหรอครับ
อ่า
สอนฟันดูอินฟัน
Bantuan.
อ๋อที่มาเลเหรอ
ดูอิน อ่ามาเที่ยวบางไทย
อ๋อเมือง
Bantuan, bantuan.
เออบางไทยเออ
ไทยเหรอ
Bantuan.
บ้านควรบ้านควรโอ้
บางกวน อ่าบางกวน
โอ
บ้านควรตา
Tadi
้
ริกา
Tadika
ตาดี
อ่า
Misbahuddin.
กา
มาชาอัลลอฮ์มิสบาฮุดดีนโอ้
อ่า อ่า
มาอืม
มาชาอัลลอฮ์
มาสอนฟันดูอิน
โอ้
Saya buat.
อ่ามันทำเองโรงเรียนมันทำเอง
โอ
อ๋อ
มาสอนเด็ก้นี่
ทำดีละไหนภรรยากี่คน
โอ้
คนนี้
อัลฮัมดุลิลละอัลฮัมดุลิลละ
เด้
อันนี้ผมต้องแนะนำภรรยาผมนะคนอยู่เบื้องหลัง
นะ อ่า โอ้วันนี้นี่มากันครบเลย
คนอยู่เบื้องหลัง
อยู่เบื้องหลังทำงานเด็กกำพร้า
เออ
นะ
Mari Mari mari.
เออ
เบื้องหลัง
เนี่ยอะไรนะ อะไรนะ
ไม่คนแรกคนเดียว
อัสสลามุอะลัยกุมนะยินดีครับ
เอาอะไรกัน
ยินดีครับ มาทานอาหารทานอาหารทาน
Lagi lagi
อ่าโอเคโอเคกินเลย
อาหารเชิญเชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งครับ
Dia daripada TV
Ah,
Anak Yatim.
Yatim ha, yatim TV.
Ah.
วันนี้ดีใจ
Ah, ดีใจนะ
นะ ยากบนี่มาเอ่อทานอาหารที่นี่นะ
ได้พบเนาะ อ่าอ่าครับ
เอ่อดีใจมากนะครับ
ฮัจยีฮัจยีฮัจยี
ดีใจครับ
อ่าฮัจญีนะ
ฮัจยีฮัจยี
อืม
เป็นคุณตีอะไรอร่อยคุณตีอะไรอร่อยเนี่ย
อืม
เอออ่ะ
นะ นาวาซีฟู้ดเนี่ยนั่นนั่นนั่น
นี่เลยครับ
อัน
อะไร
ไข่แมงดาไข่แมงดาเนี่ยผม
นี้ก็ร้อยนี่อันนี้อันนี้ก็ร้อย อ่า
ติดใจที่นี่มากเลย
อืมอืม
อืม
นะฮะ แล้วก็
หนัง
ปู
ครับปู
นะครับ
หนัง
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่นะ
ปูนี่มาผงกะหรี่
เออ
นะครับ
แกงส้มโอ้โห
แกงส้มรสชาติจัดจ้านมาก
น่า
เออ
นะ
นะครับ
ดูดู
อัลฮัมดุลิลละ
ทำไหมล่ะ
เอาอยากจะให้ฝากช่วงท้ายนะครับเอ่อเอ่อเดี๋ยวผมไปทางนู้นแล้วกันนะ เป็นยังไงอ่าให้ฝากร้านนาวาซีฟู้ดเรา วันนี้เดินรอบเลยนะมาตรงนี้มาตรงนี้นะมาตรงนี้ก็ได้เชิญฮะเอ่ออยากจะให้คุยช่วงท้ายนี้นะครับว่าเอ่อมีอาหารเอ่อที่พร้อมที่จะรองรับพี่น้อง
มาให้ลูกสาวดีกว่าชอบ
อามามาลูกสาวมาลูกสาวมา
ค่ะ
อยู่ในร้าน
ร้านนาวาซีฟู้ดของเรานะคะ ตั้งอยู่บริเวณเอ่อเขาต้งไงนะคะ หมู่ 6 ตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลค่ะ
วางแล้ว
ไม่ว่าเอ่อมาจากไหนหรือว่าถ้าว่าท่านมาไม่ถูกนะคะ สามารถโทรมาโทรติดต่อทางเบอร์ของร้านได้ หรือว่าเอ่อมีแฟนเพจของร้านนะคะชื่อนาวาซีฟู้ดฮาลาลฟู้ดค่ะ
เดี๋ยวเบอร์เบอร์เบอร์โทรให้ไว้ด้วย เนาะไว้หัวเจ้าอันได้ตัวกำ
เอาละครับ
เออ
นั้น
ขอบคุณวันนี้มีลูกค้ามากมายทีเดียวนะฮะได้มาอุดหนุนนะฮะเอ่อยังไงก็มานี่นะเมื่อกี้นี่เขาบอกยังไงก็มาที่นี่พบพวกกันมาช่วยกันนี่
เดี๋ยว จากมาเลยจากมาเลเซียนะ
นะ อ่าจากมาเลเซียมาช่วยกันเอ่
อืม
สนับสนุนร้านนาวาซีฟู้ดบรรยากาศดีอาหารรสชาติอร่อยนะครับ
นั่นดี อืม
เอ่อพี่น้องสนใจที่จะมาเอ่อนักท่องเที่ยวนะผ่านมาปากบาราต้องมาที่นี่นะครับ นาวาซีฟู้ดด้านหน้าเป็นเกาะลังกาวีนะฮะเอ่อซึ่งตะรุเตาโอ้โหมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย
Kau tahu tahu.
แวะมานาวาซีฟู้ดอาหารเขาสดตลอดนะครับ วันนี้เอ่อยาตีมคัดสรรต้องขอบคุณนะฮะบางสุรนนะฮะฮัจยะห์แล้วก็ทีมงานทุกคนนะยะกุบนะเจกูนี่ นะเอ่อเจกุโยนะ
Siapa Jo? Ha.
ได้มาร่วมกันสนับสนุนและยินดีฮะเท่ากับเราได้ร่วมดูแลเด็กกำพร้าด้วยนะในจังหวัดสตูลที่ปากบาราแห่งนี้นะช่วยเหลือสงเคราะห์เด็กกำพร้านะฮะเอ่อขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้ผู้ที่สนใจดูแลเด็กกำพร้านั้นได้ใกล้ชิดกับนบีในสวงสวรรค์ฮะลาไปก่อนครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Okey.
สลามรหมตุลลอฮ์
Masya Allah.
Oh, alright. Oh, alright. Oh.